ช่อง 3 ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะเนยโชติกาค่ะ รายการ Star Sport วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับการออกกำลังกายกับกีฬายางยืด เราไปพบกับครูว่านที่จะมาให้คำแนะนำกับกีฬาประเภทนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะครูว่านนะคะ นางสาวทวิดาเวียงวัง วันนี้ว่านจะมาแนะนำในส่วนของการออกกำลังกายด้วยกีฬายางยืดนะคะ จุดมุ่งหมายของกีฬายางยืดก็คือ เป็นการออกกำลังกายที่เน้นในส่วนของการกระชับกล้ามเนื้อ และให้ระบบประสาทและข้อต่อของเราทำงานประสานกันได้ดียิ่งขึ้น กีฬายางยืดนะคะ ทุกท่านสามารถกำหนดความหนักได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นกีฬายางยืดจึงเหมาะสมสำหรับทุกเพศทุกวัย
ขอแนะนำให้ออกกำลังกายในช่วงเย็นนะคะ เพราะอุณหภูมิในร่างกายจะสูงที่สุดในช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็น เนื่องจากเป็นเวลาที่เหมาะกับการออกกำลังกายมากที่สุดค่ะ เพราะเวลาในช่วงนี้จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าช่วงเวลาอื่นค่ะ หลังจากออกกำลังกายแล้วนะคะ ควรหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่มาดื่มกันด้วยนะคะ เพื่อรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายด้วยค่ะ และในวันต่อไปนะคะท่าแรกจะเป็นท่าอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และอย่าลืมออกกำลังกายคลายเครียดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
Stay that way forever.